เทคนิคล้างค่าการเปื้อนสีให้มีความแม่นยำ ภาพที่คุณกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้มาจาก location บ้านหลวงธนานุสรณ์ในจังหวัดน่านที่ผมบันทึกมาเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2023 มันถูกเคลือบด้วย Preset Signature ของ DozzDIY อย่าง Heritage และมีการปรับค่าทัศนมิติให้ถูกต้องตามระนาบ สำหรับใครที่อยากจะซื้อ Preset ก็ติดต่อเข้ามาทางข้อความเพจของ DozzDIY ได้ หรืออยากชมแกลเลอรี่ตอนผมไปน่าน 191 ภาพด้วย Preset ตัวนี้ก็สแกน QR Code ไปดูได้นะครับ หลังจากกดใช้ Preset แล้วผมยังคิดว่าบ้านหลังนี้มันไม่ขาวอย่างที่สุด อาจจะเนื่องจากตัวเลนส์กล้องด้วย หรือตัวสีของกล้องด้วยนะครับ ก็จะต้องใช้ masking tool แบบพู่กันโดยการระบายหยาบๆให้ครอบคลุมทั่วพื้นที่ตัวบ้านสีขาว ซึ่งผมรู้แหละว่ามันไม่ได้ขาว แถมออกเขียวๆเหลืองๆด้วยนะครับ จากนั้นก็ทำการลบพื้นที่เลอะด้วย masking tool ซ้ำไปอีกครั้ง เพื่อให้เหลือจุดที่ต้องการจริงๆ การจัดการพื้นที่นั้นก็คงไม่พ้นการลดค่าความอิ่มตัวของสีพร้อมกับปรับเพิ่มความโดดเด่นด้วยสเกลต่างๆเข้าไป มีการเน้นย้ำรายละเอียดเข้าไปอีกนิดหน่อย เห็นได้ชัดเลยว่ามันก็จะดูดีมากขึ้นกว่าการกดใช้ preset เพียงอย่างเดียวแล้วจบเพียงเท่านั้น